ประสานใจสายใยน้องพี่ สืบประเพณีศรีปทุมรา
เจริญพร หลวงพี่พระมหานันทการเดอพิมพ์นักศึกษา MBA ภาคเสาร์อาทิตย์มหาวิทยาลัยศรีปทุม โดยวันนี้หลวงพี่จะมาแนะนำหนังสืออ่านเล่นสำหรับทุกๆคนนะครับหนังสือ Marketing 3.0 ซึ่งแต่งโดยคุณฟิลิปคอตเลอร์ศาสตราจารย์ด้านการตลาดของโลกแล้วก็แปลโดยคุณนงรักจารุวัฒน์โดยในเนื้อหาของหนังสือนะครับจะพูดเกี่ยวกับการตลาดของโลกตั้งแต่ยุค 1.00 โดยที่ยุค 1.0 เนี่ยจะเน้น ทางด้านการผลิตสินค้าโดยไม่คำนึงถึงผู้บริโภค โดยเฉพาะการผลิต ทีละมากๆแล้วก็เน้นการขายพอทีนี้คุณภาพของสินค้าก็อาจจะไม่ได้มาตรฐานสักเท่าไหร่ พอยุคการตลาด 2.0 เน้นที่ ผู้บริโภคเป็นใหญ่โดยจะให้ความสำคัญกับผู้บริโภคทั้งด้านของตัวผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมากขึ้นแล้วก็ใส่ใจผู้บริโภคโดยคำนึงถึงผู้บริโภคเป็นหลักเพราะว่าหัวใจของการตลาดยุค 2.0 คือผู้บริโภคหรือลูกค้าคือพระเจ้าเป็นคำนิยามที่เขาพูดกันนะครับแล้วก็ในยุคการตลาด 3.0 ซึ่งจะเน้นไปทางด้านการใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมใส่ใจต่อโลกใส่ใจต่อพนักงานขององค์กรแล้วก็ใส่ใจต่อทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ที่เกี่ยวกับมนุษย์เราเพราะว่ากระแสการอนุรักษ์การรักโลกร้อนเป็นสิ่งที่ นิยมเป็นสิ่งที่ทุกคนต่างให้คุณค่าถ้าบริษัทไหนถ้าโรงงานอุตสาหกรรมของ บริษัทไหนไม่ได้ผ่านมาตรฐาน ISO หรือว่าไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโรงงานนั้นก็จะได้รับการต่อต้านจากบุคคลหรือว่าลูกค้า ซึ่งหนังสือเรื่อง Marketing 3.0 เนี่ยจะทำให้เรามองเห็น เรื่องการตลาดตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันแล้วก็สู่อนาคตก็คือว่าอดีตเป็นอย่างไรปัจจุบันเป็นอย่างไรและอนาคตจะดำเนินไปอย่างไรถ้าใครได้อ่านแล้วจะทำให้เราได้มองเห็นภาพเกี่ยวกับการตลาดได้กว้างยิ่งขึ้นเพราะว่าคุณ ฟิลิป คอตเลอร์เป็นผู้ที่เก่งเรื่องการตลาดมาก แล้วก็ท่านได้ให้แนวความคิดคำแนะนำใหม่ๆเกี่ยวกับการตลาดในยุคปัจจุบันที่เรียกว่า 2.0 ก้าวสู่ 3.0 ซึ่ง 3.0 นี้เป็นการตลาดที่ถือว่าดีเยี่ยม เพราะว่าจะสร้างความจงรัก สร้างความภักดี สร้างความติดตรึงใจในตาสินค้าของลูกค้า ให้เป็นที่ยอมรับของทุกๆคน ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับ ฉะนั้นหลวงพี่ก็แนะนำให้ทุกๆคนอ่านนะครับ